เภสัชขันธกะ เภสัชขันธกะ คือหมวดที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องยารักษาโรค ซึ่งมีบันทึกในพระไตรปิฎก มีเนื้อหาที่น่าสนใจมากมาย จึงตั้งใจจะนำเรื่องราวเหล่านั้นมาแบ่งปันและเล่าสู่กันฟัง ในสำนวนของผู้พูดเอง เนื่องจากเภสัชขันธกะอยู่ในหมวดพระวินัย เป็นข้อปฏิบัติอย่างหนึ่งของพระภิกษุ ดังนั้น เรื่องราวที่จะนำมาเล่า จึงไม่ได้พูดถึงพระวินัยเท่าไหร่นัก จะนำมาเฉพาะเนื้อหาส่วนที่ผู้พูดพอเข้าใจ และผู้ฟังที่ใช้ชีวิตอยู่ในเพศฆราวาสฟังแล้วก็เข้าใจตามเท่านั้น เรื่องราวจะมีอะไรบ้าง และจะเป็นอย่างไรนั้น ก็โปรดติดตามนะ